เอาทำไมมันตัวนี้มันเป็น มันเอาใส่ไว้สูงๆเงี้ย
ไอ้โง่ไอ้โง่
ฮะ
ไอ้ไอ้โง่
เขาเรียกไอ้โง่เหรอ
ครับ ผมไม่ฉลาด
อ๋อ
ถ้าคนฉลาดนี่หนึ่งพัน
<laughs> ยาวยาว ฮึบโอ้แบบนี้มัน แบบนี้มันได้มันมันเวลาเราเก็บมันเก็บง่ายใช่ป่ะ โอ้เราขยับขยับเข้าหากันได้
ให้เข้า
มีมีอยู่เหมือนกัน โอ้ มีอยู่มีอยู่
นี่เลย
เออ มีมีตัวเล็กๆ อืม
แต่ตัวใหญ่ไม่เข้า
เอออุ้ยแต่เยอะนะเนี่ย แต่เยอะอยู่เลย
ถ้าอยากเก็บตัวเนี่ยเขาด่าเนี่ย
เออ อันนี้เป็นปลาปลาปลาสลิดใช่ป่ะ
ปลาก
ปลากระดีเหรอเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระดีทำไมตัวใหญ่อย่างงี้วะ
ครับ
โอ้โหเฮ้ย